สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เจอพี่หมอทีไรนะครับก็ต้องมีเรื่องราวของการชะลอวัยนะครับทำยังไงไม่ให้แก่
อืม อ๋อ
พอเชื่อเลยผู้ชมทางบ้านหลายท่านพอดูแล้วนะครับอยากไม่แก่ทั้งนั้นยิ่งเห็นพี่หมอนะทุกคนบอกว่าแหมไม่อยากแก่แล้วทุกวันนี้นะครับพี่หมอครับสายทางบ้านเยอะมากที่โทรมาร่วมพูดคุยกับเป้นะพี่หมอนะว่า
ใช่ อืม
อยากดูดีแบบพี่หมออะ
อืม
เคล็ดลับทำยังไงก็มีบ้างนิดนึงแต่จะแอบเล่าพี่หมอแอบคุยนอกเรื่องผู้ชมทางบ้านเมื่อเมื่อวานนะครับก่อนที่จะอัดรายการวันนี้นี่นะจะออกรายการวันนี้มีคนโทรมาถามโอ้โหเห็น
หรือแบบเป้ อ่า เออ อ่า อืม
whatever มากมายเลยเราใช้ผลิตภัณฑ์อยากใช้ตาม
จากที่ที่เรานำเสนอไป
อยากใช้ตามทั้งเซ็ต
อืมโดน โดนใจท่านผู้ชมเยอะนะ
โอ้กระแทกหน้าเลยนะอยากใช้ตามก็บอกเลยเออจัดเป็นเซตให้เรียบร้อยแล้วก็จัดส่งให้กันถึงที่
อ่า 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 อืม อ่าโอเค
หรือไม่งั้นก็กลับเข้ามาหาเราอ่ะพี่หมอครับมาคุยกันดีกว่าครับในเรื่องของเคล็ดลับยังไงชะลอความชราไม่ให้แก่พี่หมอ
โอ้ก่อนอื่นก็ต้องขอเอ่อเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะในช่วงเวลานี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็น่เรื่องของเหตุการณ์ภาวะน้ำท่วมนะ
โอ้ใช ครับ
ซึ่งก็เอ่อหลายๆคนก็ประสบภาวะที่เดือดร้อนนะครับเราก็
อืม
คงต้องเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เอ่อใครที่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ก็อยากให้ช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็เอ่อเอ่อสำหรับท่านที่ประสบปัญหาภาวะน้ำท่วมอยู่นะครับก็ส่งกำลังใจให้นะครับมีสติดีๆนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วคนไทยที่ไม่เดือดร้อนเนี่ยควรจะช่วยเหลือเพื่อนฝูงคนไทยพี่น้องคนไทยด้วยกัน
ครับ
แสดงความมีน้ำใจซึ่งกันและกันซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยแบบหนึ่งนะครับที่หาได้ไม่ง่ายนะครับในสังคมประเทศอื่นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับคนที่ประสบปัญหาภาวะน้ำท่วมนี้ด้วยนะครับนะ
ครับ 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 รวม
แล้วก็
รวมถึงอาทิตย์หน้านี้นะครับโครงการของ
อ่า
Smart Clinic ทั้งหมดเลยนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดที่อยู่ใน
อืม
Smart Clinic
เราก็จะส่งไปช่วย
นะครับจะเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกันทั้งหมดนะครับรวมถึงเป้ด้วยนะครับก็ทักทายกันแล้วก็พี่หมอบอกว่าจะนำขนเกี่ยวกับยารักษาโรคต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ อ่าก็อาจจะมีหมอไปแล้วก็
นะครับ ไปดูแล
เออเขาเออจะเห็นที่เขาพูดนะฮะว่า
ครับ
จะเข้าไปในสถานที่ที่มันเอ่อเอ่อลำบากจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
และคนไข้ด้วยนะครับที่จะร่วมเดินทางไปกับเราครับผู้ชมทางบ้านครับก็จะไปบุกเรียกว่าถึงที่เลยนะครับผมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ อ่าเราก็ มันไม่ใช่ว่าเราบอกให้ผู้ท่านผู้ชมทำอย่างเดียวเราก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้เอ่อหลายๆคนได้ดูด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปนะครับตอนนี้ยังเรายังไม่ได้ไปนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อเขามาคุยโปรเจกต์แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเห็นด้วยแล้วก็อยากสนับสนุนให้คนไทยเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน้ายามที่เราลำบากนะครับเราก็ลำบากด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับนะ
อืม ครับ ครับ ครับผม อ่าฮะ ครับ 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 ครับ
วันนี้ก็น้องเก๋ก็มีภารกิจใช่ไหมที่ต้องไปช่วยเหลือนะครับต่างจังหวัดแล้วก็เลยไม่ได้มา
ฮะ ครับ ครับ
ร่วมรายการกับเราอีกแล้วนะครับนะ
ใช่เหมือนขาดหายไปเลยอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้มาร่วมในบรรยากาศของบ้านแห่งใหม่
ใช
นะวันนี้สังเกตว่าโซฟาตัวใหม่ฉากหลังอันใหม่อะไรอย่างนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
่ ใช่ฮะ ใช่
เป็นสถานที่ให้บริการแห่งใหม่
ครับ
ซึ่งใหญ่ขึ้นกว้างขวางขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
แต่ในพิธีเปิดนะครับผู้ชมทางบ้านน้องเก๋ก็อยู่ร่วมในงานพิธีเปิดที่เพิ่งผ่านมา
อ่าไปดูไปดูเลยมั้ยท่านผู้ชมอยากจะแบบว่าเห็นแค่ฉากแคบๆแค่นี้ยังไม่เท่าไหร่
นะครับ เอางั้นเลยเหรอครับ เอางั้นเลยเหรอโอ้โห
เรามีภาพนะครับภาพเอ่อวี
อ่าไปดูพร้อมกันครับ
ที อาร์ เมื่อวันงานวันเปิดนะครับ
ครับผมอ่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้านะครับนะ
ใช่ครับที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เขาโฟกัสไปที่โลโก้ของ Smart Clinic นะครับ ต้องบอกก่อนต้องเรียนท่านผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับ
ใช่ อันนี้น้องหนูนามาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ตอนเช้าเราก็มีพิธีบวงสรวงนะครับเอ่อแล้วก็เอ่อมีอาจารย์มาช่วยทำพิธีให้นะครับ
อ่าใช่ ครับ บวงสรวง อาจารย์เลิกนะครับ
แล้วก็ทำเอ่อบุญใหญ่นะครับนะแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ พิธีเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงเช้านะครับ
เก้าโมงนะครับ แล้วก็ในวันนั้นก็มีท่านผู้มีเกียรตินะครับหลายคนนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
นี่
เพื่อนพ้องรุ่นพี่นะครับทั้งหลาย
ครับ อาจารย์หมอหลายๆท่าน
นะครับ ซึ่งบรรยากาศในร้านก็อบอุ่นนะครับเป็นกันเองนะครับ
ครับ
เรียกว่าเราก็ว่าเราทำร้านให้กว้างขึ้นนะครับ
อืม
เพื่อรองรับท่านผู้ชมมากขึ้นนะครับแล้วจะได้มีความอันนี้เป็นห้อง
ครับ
home theater นะครับ
อ่าปิดซะแล้วอดดูเมื่อกี้
เดี๋ยวเขามีภาพประกอบไปเรื่อยๆเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ลง
ครับ ครับ
เยอะมากขึ้นนะครับมี
เรียกว่าเต็มเลย เอาแบบพรีเมียมเลย เครื่องเลเซอร์ที่ล้ำนำสมัย เรียกว่าใหม่ที่สุดนะครับของเทคโนโลยีที่เข้ามาณวันนี้ของเมืองไทย
ใช่ อ่า อ่ามาที่เดียวก็ดูแลทั้งหมดทั้งสุขภาพแล้วก็ความงามไปเลยทีเดียวนะครับ
นะครับ ครับ นี่การตกแต่ง พี่หมอบอกซิว่าใครดีไซน์ ช่วยบอกนิดนึง
อ่า
เดี๋ยวเขาได้รู้ว่าไม่ใช่แต่หมอภายในนะ แต่ว่าเป็นหมอดีไซเนอร์ด้วย
อ่านะครับแล้วก็ในวันงานวันนั้นเราก็ได้รับเกียรติจาก
อืม ได้รับเกียรติพิเศษ
ท่าน
พรทิวานาคาสาย
พรทิวานาคาสายอดีตอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับมา
แล้วก็
ให้เกียรติเปิดงานในวันนั้นด้วย
ครับวันนั้นก็มีท่านสสนะครับ
จากราชบุรีนะครับ
บุญยิ่งนิติกาญจนานะครับ เจ้าของธุรกิจนะครับ นิติกาญจนานะครับที่
ใช่
ราชบุรีเลยนะครับ แล้วก็มีพี่ยุวดีบุญครองนะครับก็เป็นผู้บริหารของนะครับเอ่อ
อืม
Health Plus Channel นะครับ ก็ให้เกียรติมาในงานรวมถึงนะครับ
ใช่
ท่านผอ.ช่องของทางเอ่อ
ที เอ็น เอ็นเองนะครับ
ที เอ็นสองนะครับ
ก็มา
ครับ
ให้เกียรติมาครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่แล้วต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติกัน
ได้ดูแต่รายการเราทางทีวี่ไม่เคยมาเจอตัวจริงวันนั้นก็ถือโอกาสมาเจอกันเลยนะครับ
ใช ใช่ สวย พี่ก็สวยอยู่แล้วนะพี่หมอ
อ่าใช่ครับก็
อ่ะตอนนี้ก็พี่วดีกำลังอวยพรนะครับ
ก็เพิ่งรู้นะว่าเรามีแฟนคลับเยอะมากมีคนดูรายการเราเยอะนะครับก็
เยอะ พูดแล้วขนลุกกับพี่หมอ
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราอะนะ
นี่ขนลุกเองแล้วนะเนี่ย
ได้มีแรง ทำรายการดีๆสร้างสรรค์รายการดีๆต่อเนื่องกันไปนะครับแล้วก็ประกอบกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการให้บริการของทางคลินิกที่ทำให้
ครับ ครับ อือฮึ
เราก็มีลูกค้าที่มาแล้วก็ประทับใจนะครับแล้วก็รู้สึกชอบใจอะไรเงี้ยนะครับก็ทั้งมาร่วมให้เกียรติซึ่งซึ่งงานมันกระชั้นชิดมากมันกระทันหันมากเลยบางคนก็ทราบข่าวบางคนก็ไม่ทราบข่าวแต่ว่าเนื่องจากมีผู้สื่อข่าวเยอะนะครับมีทั้ง
ครับ ครับ
เอ่อสื่อมวลชน มีทั้งดารามีทั้ง
ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ด
ก็แน่นร้านไปแล้ว
ก็สิบสตาร์นะครับ
นะครับ
แล้วก็รายการบุษบาบานเช้าที่เพิ่งออกอากาศไปเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับผู้มีเกียรติทุกท่าน
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
รวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติกับสมาร์ทคลินิกเป็นอย่างมากนะครับ
ใช่ครับอืมนะครับ แล้วก็เอ่อในในวันนั้นเนี่ยนะครับสถานที่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วเปิดตรงไหน เปิดที่เดิมนะครับเพียงแต่ว่าเป็นอีกเฟสหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเฟสนี้เขาก็ตกแต่งสวยมากเลยเหมือนเมืองนอกเลยนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตรงเอ่อถนนเอ่อเกษตรนวมินทร์นะครับถนนเกษตรนวมินทร์เรียกว่าถ้าเอ่อในกรุงเทพเนี่ยลงทางเดินด่วนตรงเอ่อเอกมัยรามอินทรานะครับแยกเกษตรนวมินทร์ลงปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะครับวิ่งไปทางมหาลัยเกษตรนะครับก็จะเจอไฟแดงสามไฟแดงเราจะอยู่ไฟแดงที่สองพอดี
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับนะเนี่ยก็เป็นบรรยากาศ
ก็เราอยู่ตรงแยกเขาเรียกว่าแยกเสนาเลยพอดีเลยนะครับ
อ่าใช่อยู่ชั้นสอง
แล้วก็จะมองเห็นชัดเลยก่อนที่จะยูเทิร์นนะครับ ก็จะเห็นความสง่าของสมาร์ทคลินิกนะครับ
อ่า
คลินิกจะเป็นลักษณะของ stand alone เกิดขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองนะครับ มีบันไดเดินขึ้นส่วนตัว แล้วก็สังเกตได้ง่ายๆ จะเห็นภาพพี่หมอนะครับกับเป้อยู่นะครับ เรียกว่าสวยกระชากวัยสไตล์
อ่า
anti aging นะครับ
ใช่
คลินิกสีเหลือง
แล้วบรรยากาศของคลินิกเนี่ยนะครับเราก็มีห้องหลากหลายห้องนะครับและซึ่งให้บริการครบพร้อมนะครับมีห้อง
ครับ ครับ
home theater
โอ
เราคงต้องบอกเลยครับว่าเป็น
้ เอาใช้ทำอะไรดีกว่าพี่หมอ
home theater แห่งแรกในประเทศไทยที่อยู่ในคลินิก
อันนี้หนึ่ง
อ่านะครับนะคือเหตุผลเพราะว่าบางทีคนไข้มารอแปะยาชงยาชาครอบครัวมาเรามาเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้บริการที่นี่ได้หรือบางทีให้น้ำเกลือต้องใช้เวลานะครับในการให้สาร
ครับ ครับ
antioxidant ล้างสารพงสารพิษ
โปรแกรมดีท็อกซ์ใช่ไหมพี่หมอที่เคยคุยกันไป
โปรแกรมดีท็อกก็มีคนมาทำเยอะมากนะครับการที่จะนอนอยู่บนเตียงก็สามารถให้ดูในห้อง
ครับ
home theater สบายๆ
อืม
เดี๋ยวจะไปจะมีคาราโอเกะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนั้นเลยนะ เอาให้แบบเต็มสูตรเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ มีห้อง design makeover ของน้องเป้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวต้องแวะเวียนไปให้ดูแต่ละห้องแต่ละห้องดูรู้สึกว่าทางทีมงานเขาก็เตรียมภาพไปทั้งหมดแล้ว
ใช่ มีระเบียงนะครับ เราจะอยู่ชั้นสองนะครับ มองเห็นเด่นสง่าจากถนนเกษตรนวมินทร์ชัดเจนนะครับหรือมาไม่ถูกโทรสอบถามเบอร์เรามีเบอร์ใหม่นะครับ
อ่าฮะ ใช่แล้ว ครับผม เบอร์ใหม่จะขึ้นโชว์นะครับ ศูนย์สอง
ใช่
เก้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์สอง
ศูนย์สองสี่แปด ครับ
ใช่ครับ แล้วเบอร์มือถือก็เหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าเบอร์สำนักงานใหญ่จะเปลี่ยนเป็นศูนย์สองเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์สองสี่แปด
ครับ ครับ
นะครับนะ
ครับผม
วันนี้ก็เราก็ได้เห็นบรรยากาศนะแหมจริงๆแล้วอยากให้เอาเอ่อตัดเอ่อไปดูคำพูดที่ท่านพรทิวาเปิดงานให้เราสักนิดนึง
อืม มีเสียงครับมีเสียงครับเพราะว่า
อ่าอาจจะไปชมกันไปชมกัน
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวจะมีเสียงพูดเรียบร้อยเมื่อกี้แล้วครับผม
ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะคะที่ได้ เชิญมานะคะในการร่วมเปิดกิจการนะคะของคุณหมอมาศแล้วก็น้องเป้นะคะก็ต้องถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นความสำเร็จของคุณหมออีกก้าวหนึ่งนะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณหมอมาศแล้วก็น้องเป้นะคะก็ตัวโดยส่วนตัวนะคะดิฉันเองก็คุ้นเคยกับ น้องทั้งสองมาหลายปีแล้วเห็นการพัฒนาการของธุรกิจและก็ส่วนตัวมาโดยตลอดนะคะ
หมอมาศได้พูดว่าทำจากความรู้สึกที่ดีตัวเองเป็นอย่างไรก็อยากให้คนเป็นอย่างนั้น พี่ก็คิดว่าสิ่งนี้ค่ะจะทำให้ธุรกิจของน้องทั้งสองคนเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็สิ่งที่วันนี้น้องเป้กับคุณหมอนับถือก็คือพระพิฆเนศวันนี้พี่อัญเชิญมาให้แล้วนะคะ ก็ขอให้ องค์บารมีของท่านนะคะที่น้องนับถือเนี่ยจงมีแต่ความสำเร็จสิ่งใดที่น้องสองคนคิดดีสิ่งนั้นจะมีสิ่งที่ดีมามามอบให้นะคะ
นะก็เป็นคำกล่าวที่เราประทับใจกันมากนะครับ
ไม่อยากจะพูด
เพราะรู้สึกว่าออกมาจากใจของทุกๆท่านที่อวยพรให้กับเรารวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติในงานวันนั้นด้วยนะครับที่เรียกว่าตั้งใจมากันจริงๆเลยนะครับแล้วก็ความอบอุ่นที่ที่เรียกว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเอ่อเอ่อเอ่อลูกค้าให้กับเราเราให้กับลูกค้ากลับคืน
ขนลุก ขนลุก ครับ ใช่ครับคนไข้รู้สึกว่าเขาเป็นกัลยาณมิตรจากเราไม่ว่าผู้ชมทางบ้านจะมาจากที่ไหนหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีจะจนหรือว่าจะมีหลายๆอย่างหรือไม่มีนะครับทุกคนมาที่นี่เราก็บริการแล้วก็สร้างความความรู้สึกดีๆให้แล้วก็ให้กลับไปกลับมาก็จะรู้สึกว่าเหมือนญาตินะครับเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนทุกๆอย่างอะนะครับจะรู้สึกว่าเราขาดกันไม่ได้นะฮะ
ใช่ อืม อ่า อ่า ใช่นะครับก็
ครับผม
วันนี้เอ่อก่อนเดี๋ยวจะหมดเวลาช่วงแรก
โห
นะหลายคนเนี่ยชอบรายการเราเพราะมีสาระในช่วงแรกนะก็ไม่ได้ชอบช่วงเธออย่างเดียวหรอกนะ
มันเยอะอะ ครับ ครับ แหมก็เมคโอเวอร์นิดนึง
เขาก็ชอบช่วงของฉันเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้นี้ยังขนลุกไม่หายอะนิดนึงนะ
เดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวเวลาหมดนะนะก็จะบอกว่าวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับว่าเอ่อเอ่อเอ่ออายุที่มากขึ้นเรามีวิธีชะลอความชราอย่างไรหลังจากหลังจากที่คราวที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องของเคล็ดลับของการดูแลตัวเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเขาบอกว่านะผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยแก่ไม่เท่ากันเริ่มต้นแก่ไม่เท่ากันรู้ไหมว่าผู้ชายกับผู้หญิงใครมีสัญญาณแห่งความชราเกิดขึ้นก่อนกัน
อ่ะ อ่ะครับ อืม ครับ อืม อืม อ๋อ ผู้หญิงมั้งพี่หมอ
อืม
นะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดเวลาที่ก้าวสู่เมโนพอสเนี่ยคิดว่าผู้หญิงมันเร็วกว่าผู้ชายอ่ะ
ใช่ก็เพราะหลายคนก็คิดว่าเอ่อผู้ชายแต่งงานผู้หญิงใช่ไหมอายุเท่ากันแต่งงานไปแต่งงานมาผู้หญิงแก่ผู้ชายดูยังดูเด็กอยู่เลยก็เลยคิดว่าผู้หญิงดูแก่กว่าเอ่อเร็วแก่เร็วกว่าผู้ชาย
ใช่ อ่า อ่า ก็เป็นอย่างนั้นใช่ป่ะ
แล้วจริงๆเวลาไปถามผู้ชายผู้ชายก็ชอบบอกว่าผู้หญิงแก่เวลาไปถามผู้หญิงผู้หญิงก็บอกผู้ชายแก่
อ้าวเถียงกันแล้วเรื่องแก่ไม่แก่
<laughs> แต่จริงๆแล้วนี่นะครับผู้ชายเริ่มต้นแก่ก่อนผู้หญิงครับ อ่ะ
จริงเหรอพี่หมอ
จริงเวลาเอ่อหน้ามีริ้วรอยที่หน้าผากเนี่ยมีรอยตีนกาเนี่ยผู้ชายผู้หญิงใครขึ้นเริ่มก่อน
ผู้ชายขึ้นก่อน
เออนะครับเวลาอ้วนพุงยื่นพุงป่องเนี่ยแกหน้าท้องห้อยเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายใครก่อน
ผู้ชายขึ้นก่อน
เวลาหัวล้างหนังศีรษะร่วงเนี่ยผู้หญิงผู้ชายใครผมบางก่อน ผู้ชายก่อนเห็นไหมดังนั้นผู้ชายเนี่ยนะครับจะเริ่มชราตั้งแต่สามสิบ
ผู้ชายขึ้นก่อน อืม
สามสิบห้าเริ่มมีสัญญาณแห่งความชราแล้วนะครับนะ
อุ้ยสามสิบห้าพอดีเลยอ่ะ
ใช่นะครับแล้วก็แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเขายังไม่เริ่มนะเขาจะเริ่มนู่นสี่สิบดังนั้นผู้หญิงเนี่ยเริ่มชราช้ากว่าผู้ชาย
อืม
แต่ทำไมอยู่ๆไปทำไมผู้หญิงแก่เร็วกว่าผู้ชายเหตุผลเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะครับเอ่อเวลาเขาเริ่มเริ่มช้าก็จริงนะเอาขอโทษผู้ชายเนี่ยเวลาเขาเริ่มเริ่มเริ่มก่อนก็จริงนะแต่เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปริ้วรอยมาก่อนก็จริงแต่มาค่อยๆมาทีละเอ่อทีละนิดทีละหน่อยนะหน้าท้องก็ค่อยๆยื่นไปทีละนิดทีละหน่อยเขาก็ยื่นของเขาคงที่ไปผมร่วงก็ค่อยๆเถอะเข้าไปทีละนิดทีละหน่อย
ครับ อืม อืม
แต่ผู้หญิงเนี่ยสิครับเริ่มทีหลังใช่ไหมธรรมชาติให้มานะดีมากเลยนะผู้หญิงจะเริ่มชราตอนสี่สิบนะครับแต่เวลานะริ้วรอยตีนกามามันไม่มาทีละตีนเหมือนผู้ชายไงมันมาเป็นฝูงเลย
อ่าฮะ อืม มันมาเป็นห้าแยกปากเกร็ด
ใช่ไขมันมันไม่มาเป็นเม็ดๆมันมาโอ้โหพึบนะขึ้น
เออ เออ
เหมือนซินเดอเรลล่ารถฟักทองระเบิดอะ
ใช่ผู้หญิงก็เป็นเซลลูไลท์ตรงเนี้ยต้นขา
นะเมื่อคืนยังสวยอยู่เลยตื่นเช้าขึ้นมาตายเกิดอะไรขึ้นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมร่วงนี่เอ่อร่วงทิ้งเป็นกำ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 เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธรรมชาติสร้างมาไว้ว่าผู้ชายเนี่ยเริ่มต้นแก่ก่อนผู้หญิง
อืม
แต่ผู้หญิงเวลาแก่แล้วเป็นกราฟลดลงอย่างรวดเร็วนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับถ้าไม่อยากที่จะชราภาพอย่างรวดเร็วแล้วเราก็ติดตามรายการ
อื ม
Anti Aging by หมอมาเออขอโทษ
อัน เออ <laughs> SmartLifestyle
Smart Lifestyle ผิดรายการ
ทางที เอ็น เอ็น สอง พี่หมอนี่จริงๆเลย
ตาทีเอ็นเอ็นสองนะครับทุกวันเสาร์แล้วก็เรามีrerun
อ่า
อังคารพฤหัสแล้วมีเที่ยงคืนด้วย
ใช่ เรามีวันเสาร์วันอังคารวันพฤหัสและหลังเที่ยงคืน
ใช่ แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้เคล็ดลับที่ชัดเจนกว่านั้นเรามีงานสัมมนานะครับนะประชาสัมพันธ์ให้
อืมบอกเลยนะงั้นเราขอประชาสัมพันธ์
ซึ่งคราวที่แล้วเราก็จัดไปแล้วนะครับเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรภาคประชาชนนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งในหลักสูตรนี้เนี่ยนะครับ ก็จัดสำหรับคนทั่วทั่วไปใครฟังก็ได้นะครับ
อืม
แล้วหลักสูตรนี้นี่นะครับก็เป็นความรู้ที่เราเอาไปใช้ในการที่เราจะชะลอวัยด้วยตัวเราเองนะครับ
ครับ
เรามีทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันจบสี่
อืม
ครั้งนี้ได้ความรู้ครบองค์ประชุมเลยนะครับ แต่ละครั้งจะมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
โดยในครั้งที่ หนึ่ง เราพูดถึงเรื่องของอาหารการกินอะไรต่อมีอะไรไปแล้ว
อืมอืม
ในครั้งที่ สอง ที่เรากำลังจะจัดขึ้นต่อไปนี้นี่นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮอร์โมน
ครับ อืม
ฮอร์โมนคืออะไร ฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์นะครับ
อืม
growth hormone ไทรอยด์ภาวะไทรอยด์ต่ำแฝง
อืม
ต่อมหมวกไตล้าวัยทองวัยแพลตินัมนะแล้วก็ฮอร์โมนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายรวมไปถึงไลฟ์สไตล์ต่างๆที่
อืม อืม ครับ
กระตุ้นฮอร์โมนของเราไม่ว่าจะเป็นอาหารการออกกำลังการนอนนะครับและวิธีอย่างไรที่เราจะดูแลตัวเราเองให้
อืม
มีฮอร์โมนที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งการสัมมนาครั้งนี้เนี่ยจะจัดที่โรงแรมเพรียต้าโฮเทลกรุงเทพนะครับถนนรัชดาภิเษกอยู่เยื้องๆกับโพไซดอนนะครับติดกับโรงแรมเดอะแกรนด์นะครับซึ่งใครที่สนใจนะครับก็จะสอบถามนะครับได้ที่เบอร์โทร
นั่น ครับ อืม นั่นคุ้นเลย
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ เจ็ดนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ เจ็ด ติดต่อคุณจันทิมาหรือคุณอ้อเนี่ยนะครับซึ่งครั้งที่สองเนี่ยจะจัดในวันเสาร์อาทิตย์ที่
ได้ครับ
สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายนนะครับทั้งวันเลย
ครับ
เก้าโมงถึงห้าโมงค่าใช้จ่าย
ครับ
สอง วันเนี่ย ห้าพัน บาท รวมเอกสารการฝึกอบรมรวมอาหาร
อืม เรียกว่าครบเลย
คุ้มค่ามาก ใช่นะครับนะเวลาหมดพอดี
นะฮะ นี่เดี๋ยวขออีกนิดนึง
ว่า
ส่วนงานสัมมนาในเรื่องของ
ขอไปช่วงท้ายละกันเพราะยังมี makeover อ่ะคนละส่วนกันนะครับ
เอางั้นเลยเหรอ จะได้ตรงกับ Make Over โอเคจัดเต็มงั้นช่วงนี้เราไปเบรกก่อนแล้วช่วงหน้าเราจะไปเยี่ยมนะครับ Index Living Mall ครับในเรื่องของการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์และการตกแต่งบ้านแต่ต้องถูกวิธีเพราะไม่งั้นจะทำให้เซลล์เสื่อมและแก่แบบไหนครับเดี๋ยวไปติดตามชมครับช่วงนี้ไปเบรกก่อน